กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อยกระดับและเปิดโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่สตรี วันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าตำบลท้องฟ้าอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ไม้กวาดเป็นสินค้าที่ใช้วัตถุดิบสำคัญนั่นก็คือดอกหญ้าแต่ดอกหญ้านั้นเป็นพืชที่ให้ผลผลิตเพียงปีละหนึ่งครั้งแต่ความต้องการไม้กวาดในท้องตลาดนั้นมีความต้องการตลอดทั้งปีหากต้องการจำหน่ายสินค้าเพื่อให้มีรายได้ตลอดทั้งปีกลุ่มจึงมีความจำเป็นต้องซื้อวัตถุดิบกักตุนไว้เป็นจำนวนมากจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนโครงการขอเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อนำเงินมาพัฒนาต่อยอด
ทำมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าค่ะ ตอนนั้นไม้กวาดนี่ด้ามละสิบแปดบาท ตอนนี้ห้าสิบห้าบาทค่ะ ทำมาหลายปีแล้ว ตอนแรกเรา เราคิดว่ากำไรมันใช้ได้นะคะ ไม่ต้องไปรับจ้างวันละสามร้อยมันก็อยู่ได้นะคะ แต่ก่อนต้องไปรับจ้างหน้าดำข้ามเสียอยู่กลางแดดนะคะ พอเรามีไม้กวาดมาแล้วเราได้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ได้อยู่ในโลกไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ พอได้ตังค์มาแล้วเราก็ไปซื้อ ดอกหญ้าค่ะ ซื้อประมาณ สองพันห้าร้อย กิโล ก็เป็นเงินแสนห้าค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบดอกหญ้านี่มันซื้อแล้วมันเปลืองมันต้องใช้ทุกวันตลอดเลย แต่ว่าถ้าเป็นเข็มเป็นมีดอะไรนี่ซื้อครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดนะคะ แล้วเราก็แบ่งเงินเป็นสองส่วน ส่วนนี้ซื้อวัตถุดิบ อีกส่วนหนึ่งเป็นค่าขนส่ง ที่ว่าทำ มันสำเร็จแล้วเราก็ต้องขนส่งไปทั่ว ไปต่างจังหวัดนะคะ
เขาเขามาสอนทำไม้กวาดก็ไปไปเรียนกับเขาด้วย ค่ะ แล้วก็มีความสุขค่ะ เรียนแล้วก็คือว่าเรามีรายได้ดีกว่าเดิมนะคะ เป็นรายได้เสริมนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันอะไร เราก็สามารถทำได้ค่ะ ตอนที่ใช้ทุนของตัวเองเนี่ยเราจะเราซื้อได้ไม่มากนะคะ เราก็สามารถ <coughs> ทำได้บ้าง บางทีหมดแล้ว เราก็ไม่สามารถจะทำได้อีก เพราะว่าเราไม่มีทุนไปซื้อนะคะ พอเขามีมีทุนให้เรา เราก็สามารถซื้อวัตถุดิบมาไว้เยอะทำไปได้เรื่อยๆนะคะ เราสามารถส่งได้แบบตรงต่อเวลานะคะ เรามีรายได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพราะว่าเรามีวัตถุดิบ ทำได้ตลอดทั้งปี
นอกจากกลุ่มจะใช้ความสามัคคีเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้กลุ่มมีศักยภาพในการชำระหนี้แล้ว ยังใช้องค์ความรู้ที่มีมากกว่าเป็นเพียงผู้ผลิต คือการเป็นผู้ประกอบการเข้ามาร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการมองหาช่องทางการตลาดที่สร้างกำไรแน่นอนก่อนของเงินกู้ การทดลองทำการตลาดก่อนขยายธุรกิจ หรือแม้แต่การแบ่งบัญชีเงินทุนและบัญชีกำไรออกจากกัน
เขาไม่ค่อยเชื่อว่าเรา มันจะดีหรือเปล่า ต้องลองค่ะ อย่างนี้นะคะ ครั้งแรกๆนี่พี่ ไปหาเพื่อนต่างจังหวัดอะไรที่มีประกอบการขนส่งที่ไป พี่ก็อาจจะไปให้เขาใช้อันสองอัน ทีนี้เขาติดใจเขาก็ต้องบอกต่อ บอกต่อเพื่อนๆเขานะคะ พอมันได้จำหน่ายขายดีอย่างนี้เราก็ทำต่อ ถ้ามันไม่ค่อยมีตลาดเราก็ไม่ค่อยมีกำลังใจ ทีนี้มัน มันตีตลาดแตกแล้วค่ะ เพราะว่าเราส่งได้ทั่วแล้ว ทีนี้เราก็ ที่เราไปกู้เงินรอบสองมาใช่ไหมคะ ค่ะ เราสามารถจำหน่ายได้
ซึ่งในส่วนของกลุ่มไม้กวาดนะคะ คณะกรรมการขับเคลื่อนก็ได้ลงมาติดตามดูตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเขามีการทำจริงนะคะ แล้วก็เคยได้รับการสนับสนุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็เสนอไปอีกนะคะ ซึ่งในทางคณะกรรมการขับเคลื่อนก็คิดว่า โครงการเนี้ยเขาสามารถทำได้นะคะ เพราะมีกลุ่มอยู่จริงเนาะ มีการสั่งวัตถุดิบมาจริงนะคะ ก็ส่วนนี้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาในการส่งนะคะ
การรวมกลุ่มของสมาชิกสตรีที่บ้านท้องฟ้าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สร้างงานสร้างอาชีพทำให้กลุ่มสตรีมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก